สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายระดับให้ดูกันนะครับ ผมต้องการวัดระดับจากถนนขึ้นมาหนึ่งเมตร แล้วถ่ายระดับหนึ่งเมตรนี้ไปไว้ที่แท้งน้ำข้างหลังนะฮะ เราซื้อกล้องถ่ายระดับมาราคาไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็นของที่มีคุณภาพสูงๆ ราคาหลักหมื่นนะครับ อันนี้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมซื้อมาเกือบสิบปีแล้วนะฮะ แต่ผมไม่เคยได้ใช้มานานมากแล้ว เพราะมันเพี้ยนนะฮะ คราวนี้เวลาเราถ่ายระดับออกไป เราจะไม่รู้เลยว่ามันเพี้ยน เราซื้อสายระดับน้ำมาแค่ร้อยกว่าบาท และความแม่นของระดับน้ำคือแม่นตลอดเวลานะครับการที่จะเพี้ยนจากสายระดับน้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราถ่ายระดับเราดูแม่นขนาดไหนในการขีดระดับในแต่ละครั้งนะครับ ที่ผมทำว่าให้ล้ม เพราะ ผมไม่ได้ใช้มันแล้ว สำหรับท่านที่เป็นผู้รับเหมาสิ่งนี้จำเป็นจะต้องมีนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่ใช่อาชีพผู้รับเหมาก่อสร้าง ท่านใช้สายยางเอาก็ได้นะครับคราวนี้วันนี้ผมจะมาถ่ายระดับให้ท่านดูด้วยสายยางและถ่ายด้วยคนเดียวด้วยนะครับ ปกติการถ่ายระดับน้ำด้วยสายยางเราต้องอาศัยคนสองคน แต่วันนี้ผมจะทำให้ท่านดูว่าผมคนเดียวนี่แหละ จะถ่ายระดับจากถนนไปหาแท้งน้ำระยะทางประมาณเกือบห้าสิบเมตรนะครับไม่ว่าท่านจะเคยถ่ายระดับหรือไม่เคยรู้เรื่องของการถ่ายระดับน้ำมาก่อน เมื่อดูคลิปผมจบท่านจะถ่ายระดับเป็นและทำด้วยคนเดียวได้ด้วยนี่คือสายยางสำหรับถ่ายระดับน้ำนะครับ ท่านซื้อมาสักสิบเมตรก็ได้นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเวลาท่านดูดน้ำเข้าไปในสายยาง ดูให้ดีอย่าให้มันมีลูกน้ำอยู่ในสายยางเด็ดขาดนะครับ ผมเรียกว่าลูกน้ำแต่จริงๆคือท่านเรียกว่าฟองอากาศ อย่าให้มีฟองอากาศเหลืออยู่ภายในสายยางเด็ดขาดนะครับ นี่นะ ไม่ว่าเราจะวางอยู่ตรงไหน ระดับน้ำมันจะต้องเท่ากันอยู่เสมอนะครับ สมมุติว่าผมมีอุปกรณ์หน้างานอยู่สองอย่าง มีแท่งเหล็กอยู่แท่งหนึ่ง แล้วก็มีเสียมไว้ขุดดินอันหนึ่ง สองอย่างนี้จะแทนคนสองคนนะครับ เอาระดับน้ำมารัดไว้กับเหล็กของท่านนะครับ ผมมีขาตะเกียงอยู่นะครับผมก็เลยเอาขาตะเกียงมาวางแต่ถ้าท่านไม่มีท่านตีเหล็กลงไปตรงขอบถนนได้เลยนะครับตีเหล็กลงไปตรงนี้คราวนี้เราก็เอาระดับน้ำของเรามามัดไว้มัดติดไว้ ระดับน้ำอีกด้านหนึ่งไปมัดติดไว้กับเสาต้นนี้นะครับคราวนี้ผมต้องการความสูง ของระดับจากถนนวัดขึ้นมาหนึ่งเมตรเราขีดระดับหนึ่งเมตรไว้ก่อนนะครับว่าเราต้องการวัดจากถนนขึ้นมาหนึ่งเมตรขีดไว้คราวนี้ระดับน้ำอยู่ตรงไหนเราไปขีดระดับน้ำนี่ของผมระดับน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราวัดความต่างของหนึ่งเมตรกับระดับน้ำเนี่ยว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่ของผมต่างกันอยู่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ผมขีดระดับน้ำไว้แล้วนะครับวัดจากระดับน้ำตรงนี้ขึ้นไป สามสิบเจ็ดจุดห้า เราก็ได้ระดับหนึ่งเมตรเท่ากันแล้วเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้เลย ตอนนี้เสาตะเกียงเราไม่ต้องใช้แล้วนะครับเพราะว่าผมมีเสารั้วอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมถ่ายไปโดยอาศัยเสารั้วนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีเสารั้วท่านตีไม้ ตีหลักไว้นะครับแล้วก็ถ่ายไปตามหลักที่เราตีไว้แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ผมย้ายจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สามนะครับ คราวนี้พอผมย้ายระดับน้ำไปอยู่ในตำแหน่งที่สาม เราก็ไปขีดระดับน้ำอีกรอบหนึ่งในตำแหน่ง ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ระดับหนึ่งเมตรมาต้นที่สองแล้วนะครับตอนนี้เราไป ล็อกที่สามแล้วนะครับวนกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะขีดตำแหน่งที่มันคู่กันใน ระหว่างเสาสองต้นนี้ แล้วก็เช็คขึ้นไปว่าระดับหนึ่งเมตรห่างจากระดับน้ำในปัจจุบันเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ ข้อสำคัญคือท่านอย่าหลงเห็นไหมครับระดับครั้งที่แล้วกับระดับในรอบนี้ มันใกล้กันอยู่ขนาดนี้บางทีท่านอาจจะหลงได้ อันนี้คือรอบที่ผ่านมานี่คือรอบนี้นะครับเวลาเราจะขีดเราก็ขีดกากบาททิ้งไปก่อน ว่าไม่ใช่อันนี้มันคือระดับนี้นะครับ นี่นะครับ ในรอบนี้ผมวัดขึ้นมาหกสิบเซนพอดีนะครับหกสิบเซนนี่คืออยู่หลังเส้นนะครับนี่ครับ หกสิบเซนที่ผมวัดเมื่อกี้อยู่หลังเส้นข้างบนนะครับ ท่านต้องดูให้ละเอียดตรงนี้แหละว่ามันจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนก็คือขึ้นอยู่กับสายตาของท่านที่ท่านดูระดับน้ำนะครับเวลาขีดของผมนี่คือหกสิบเซนเมื่อกี้นี่อยู่นี่เลยอยู่ขอบบนเลยนะครับคือหกสิบเซนตอนนี้เราได้มาเสาต้นที่สามแล้วเราก็ทำวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผมวัดจากระดับหนึ่งเมตรลงไปถึงฐานของแท้งน้ำ ได้แปดสิบสองเซนนะครับฐานแท้งน้ำของผมสูงกว่าระดับถนนอยู่สิบแปดเซนนะครับพื้นดินทั่วไปของผมตอนนี้ สูงกว่าถนนอยู่ประมาณสิบเซนนะครับ เห็นไหมครับว่า ท่านสามารถที่จะถ่ายระดับด้วยคนเดียวได้ แล้วก็ทำมาง่ายๆเลยนะครับระยะทางจะไกลขนาดไหนท่านก็ทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ใครต้องการให้ถ่ายระดับไปได้ทีละเยอะๆท่านก็ซื้อสายระดับน้ำให้มันยาวแค่นั้นเองนะครับให้ผมแนะนำคือท่านซื้อสายระดับน้ำประมาณสักสิบเมตรนะครับถ้าเป็นสิบเมตรเนี่ยเราถ่ายระดับแค่ไม่กี่ครั้งเราก็มาถึงระยะทางที่เราต้องการแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ